กฎธรรมชาตินะ เราจะ ซาบซึ้งใจในบทนี้มากถ้า
เด็กหน้าแบบ
วันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงนะ เมื่อเราป่วยใกล้จะเสียชีวิต เราจะเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร นะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่สิ่งนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีนะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ มันก็เกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย นะ ก็ ลองพิจารณาความตายให้มากๆนะว่าเออไอ้ก้อนกายที่เรา เรามีอยู่นี้เนี่ยที่สุดก็ต้องแตกสลายหายไป จะเห็นถึงความไม่มีสาระของอะไร ที่มนุษย์ทั้งหลายก็ วิ่งไปวิ่งมานะหาโน่นหานี่กัน ความทุกข์ทั้งหลายนะ การทะเลาะเบาะแว้งนะ ลาภยศสรรเสริญนินทา ก็มองเป็นเรื่องไม่มีสาระหมดเลย เพราะชีวิตเมื่อกำลังจะแตกดับก็ ไม่มีใครอยากได้อะไรแล้วนะ อันนี้คนนั้นเนี่ยจะประคองจิตตนเองได้ไหมนะ ประคองจิต อยู่กับลมหายใจอยู่กับกาย สร้างสรณะให้ตนเองได้ไหม นะ ตรัสว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ของชีวิตที่เกิดมาแล้วนะที่ต้องรู้ก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง จะทำให้เราเป็นผู้มีสรณะมีที่พึ่งของตนเอง